ฮัลโหลโอเคครับนี่ก็อยู่กับผม โอแปดแปดแปดสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับนี่ผมก็จะมาลากซอมบี้ให้ดูนะ ไป นี่ผมมีปืนกระบอกเดียว ปืนโหดด้วยมาดิ เม็ดเดียวเม็ดเดียวจอดเม็ดเดียวจอดเม็ดเดียวจอดเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้อย่า อย่าเข้ามาใกล้ ที่ผมก็จะมาฟาร์มซอมบี้แหละฟาร์ม เก็บตังค์ไว้เรื่อย ดูตังค์บาร์เลยผู้ชม เสียงข้างไหนวะเนี่ย เสียงมันใกล้มากเสียงมันใกล้มาก ใครก็ใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิป ปังเข้าไปเม็ดเดียว กระสุนหมดแล้วผม มาดิมาดิมาดิ ร้องเหรอร้องเหรอร้องขอชีวิตแปลกเม็ดเดียว นี่ก็ฟาร์มเก็บตังค์ไว้เรื่อย มามาเลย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  เม็ดเดียวเม็ดเดียว พลาดแล้ว เฮ้ยผมพลาดแล้ว มีกัน เม็ดเดียวเม็ดเดียว ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ของบ้านเลยของบ้านเลยของบ้านเลยโอ้มาบ้านเลยมาบ้านเลย มาดิมาดิมาดิ มาดิรอประหารชีวิตเหรอเม็ดเดียว กระสุนหมดว่ะ มึงจะเจอของจริงเข้ามาแล้ว มาดิอยู่นี่อยู่นี่มาดิอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาดิมาดิ จวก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  จวกเข้าไปจวกเข้าไปมาดิมาดิมาดิ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเซิร์ฟที่เซิร์ฟสามสิบนะ จวกเข้าไปเนี่ยแล้วก็เนี่ยเงินบายผู้ชม เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินอย่างเดียว นี่มันก็สำคัญเท่าไหร่ถ้าเกิดไม่ได้อยากยิงจากบอสนะเออ ผมก็ไม่ยังไม่เคยยิงบอสเลยเนี่ย มาดิ แตกเฮ้ยเกือบโดนผมเกือบแตกนี่ก่อน สวยแล้วสวยแล้วร้องร้องที่ไหนร้องร้องเหรอ ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บ กินกินยาแป๊บนึงมาดิรอแป๊บรอแป๊บไอ้หนู ยาคุยดาวอะไรวะ ยาหมดแล้วมาดิ แป๊บเปลี่ยนปืนก่อนมาเลย ร้องข้างรถเหรอ ไอ้เม็ดเดียวเม็ดเดียวอุ้ยคาที่เลยเหรอ ซอมบี้ไก่เกินครับเติมนี้ อยากตึงๆนะซอมบี้อ่ะหรือมีในมีคนเฮ้ยมีสี่คนมีสามคนแล้วนะ อยากโดนลุมว่ะมาดิ กระสุนไปเนี่ย อืมจอด ถึงก็นอนถึงก็นอน กระสุนวะมีกระสุนไป นี่ผมจะวิ่งล่อซอมบี้อีกทีนะ เดี๋ยวผมจะได้ผลเปล่า มึงใกล้ตัวไปตัวเนี้ยแตกเดี๋ยวผมจะแตกเลย เอ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิแตก แตก แตกแตก แตก จะก็ยิงคน เชียร์ก็ยิงคน เก็บกันไปเรื่อยก่อนฟาร์มกันก่อน เก็บไปก่อนเลยเก็บไปก่อนเลย แตก แตกมาดิ เดี๋ยวอีก เฮ้ยไม่มีปืนอะไรดีๆเหรอวะ แตก ไม่ปืนดีเหรอวะ ผม เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะแตกแล้วผมเจอของอยู่ตรงนี้นะไปไหนแล้ววะกล่องไอเทม ผมย้ายไปเรื่อยวะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับผมด้วยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่ นี่พอแค่นี้ไปละ